ไฟติดแล้วใส่เลยทุกคน ใส่เลยติดเลย ซอยอันนี้อันนี้บองอ่อนนี่อยู่ในนี้หน่อยหนึ่งมองนี่มองแก่มัน เราก็สิซอยแต่ในปลายมันนี่แล้ววิธีเฮ็ดหน่อไม้เผาหน่อไม้ซอย บางคนก็สิใส่เกลือเฮ็ดหน่อไม้เค็มแต่สำหรับเราบ่ใส่เราซอยแล้วเราก็สิไปนึ่งเลย ไปอ้ายเพิ่นละ
พอดีไอ้นอกมานอกก็ได้ไปไอ้นอกกัน
โอ้
ตัวไอ้พ่อแหละพ่อเหลืองเลยเรื่องไว้คือว่าอะไรเรื่อง
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดพอดีได้สิบเอ็ดถุง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนมื้อนี้ซ้อมก็อยู่เฮือนนะอยู่เฮือนแล้วก็สิเผาหน่อไม้แม่หาหน่อไม้มาให้เผา เผาสิเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ถุงหั้นแหละทุกคนแม่เราข้ามไปเอาอยู่ภาคห้วยพุ่นนะแต่ว่าสะออมบ่ได้ไปนำนี่แม่เอามา กระตาหนึ่งกับถุงหนึ่งคันสิใส่กระตากับพอดีสองตาเลยทุกคนนี่หาบหนึ่ง หน่อไม้มีแต่แหนงงามๆเผา เผาใส่เตาน้ำแน่แล้วก็ โอ้ สิดังไฟน้ำแน่แม่เราดังไฟตอนนั้นถ้าไฟติดเราจั่งสิเผา เผาอัน เผาสองเตาเลยนะ หอนใหญ่ใส่ อืม ไฟบ่ทันละติดยังควันอยู่ ถ้าเราเผาฟืนนี่มันก็สิแล้วไวกว่ากัน มันกว้างกว่าเผาเพื่อสิแล้วนี่ก็ พอแห้งเคิ่งเติบทุกคน ถ้าเตาตัวนี้ถ้าเตาตัวนี้มันบ่ค่อยชัดเตาตัวนี้เราก็เลย นึ่งเฮ็ดกินนึ่งลูกชิ้นให้ลูกชาย อยู่บ้านบ่มีเวียกก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้กินยามแลงหั้นนะ
สามคน มีแต่บ้าเบิด
ไฟตัวนั้นก็กำลังสิติด
แต่บ้าเบิดสามบะลามันบ่มีดอกมันเน่า
มันเน่าลูก มะพร้าวมันมันหลอดตั้งแต่มันถือกระแสฟ้าแล้วมันก็บ่งามเลยมันก็เป็นหลอดๆน้ำมันก็ส้มบ่หวานบ่แซ่บ
หลอด
หน่วยก็น้อยๆหรือว่าเป็นน้ำมันเฒ่าบ่ มันหลายปีเนาะ
บ่มันเป็นแล้วนี่ของไผกับ
บ่
มันสิเฒ่าอีหยัง เมื่อเช้าป่าเดี๋ยวนี้
เอาหางมันลงบัดนี้
ตลาดเขาก็เลิกเก็บมุก
ไฟติดแล้วใส่เลยทุกคน ใส่เลยติดเลย เผาหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ ดองเฮ็ดหน่อไม้ถุง มาเบิ่งตัวนี้อีก
แม่ ยังนี่แม่ตุ
ไม่ได้แม่หนึ่งลูกซีนให้ พอทำได้พอเลยทุกคน ทางกลับไปกลับมานี่ตัวนี้ ไฟฟืนนี่แป๊บเดียวทุกคน เอาตัวนี้ออก พอแล้ว เสียงสิดังแหน่จักหน่อยทุกคนกลางเฮือนก็จะบอกกันก็จะสู้กัน อาจสิรบกวนจักหน่อย เผาสองเตาเดินกลับไปกลับมา ไปวัน มาเบิ่งตัวนี้อีกนะคะ เกลือแตกเกลือแตก ไก่เลยทุกคนในกระตากำลังครึง สิแล้วแล้วทุกคนเหลือบ่หลายบัดนี้ เหลือแต่ซ้ำนี่แหละนี่กับตัวอยู่เนาะ เอาเผาได้นี่ดิ ตัวนี้ตัวในกระทง นี่ดิกับอีกในเตานี่ เอาเผาสามเตาสองเตา ปลาให้มันเย็นมื้อแลงพุ่นใดจังสิปอกซอยแล้วก็นึ่งเผาแล้วเรียบร้อยเลยทุกคนถ้าตอนแรกนะเราจังสิปอกพอดีทาให้มันเย็นตอนแรกทำเลยทุกคนสิมาปอกก่อนบัดนี้สิมาปอกอยู่เรือนเอื้อยเพราะว่าอยู่ข้างเรือนเพิ่นกินเบียร์นะเสียงเพลงดังตึมต่ำตึมต่ำ โจมใส่กระซ้ำมาค่ะผู้ที่เกือบเต็มกระซ้ำเหลือได้นี้น้อยหนึ่งปอกอยู่นี่ เสียงเพลงมันดังแฮงเด้ตัวนี้ เพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นมาต่อวัดแล้วเพิ่นก็มาบ้านเลยเพิ่นก็เลยฉลองกินเบียร์ มันอาจสิตอบตอบแซงจักหน่อย เพราะเฮือนเอื้อยมันโล่งบ่อนนี้ อาจสิสิมืดๆจักหน่อย ปอกแล้วแล้วก็ไปล้างล้างแล้วก็มานั่งซอย ตัวหนักแห้งก็เป็นตอนซอยนี่แหละกับตอนเผา เผาแห่งควันไฟ แสบหูแสบตา หายเบิดมื้อมื้อนี้ ปอกเออปอกซอยฟ้าอันนี้ ปอกซอยกันมาจังไดเอาไว้เอาไปกินหลดลูกแซ่บมันดำ เออบ่แม่นเอาไปกินนะนะเก็บซะเขาเอิ้นว่าเก็บซะเนี่ยนะ
อย่าเก็บซะเด้อพ่อพ่อสิหายเด้อล่ะ
ฮะ เอาพ่อสิให้เด้อล่ะ
ให้มันเก็บซะว่าจะนอนไปอาบน้ำมา
เบิ่งเอื้อยก็จะเป็นหายจะเป็นไห
เอ้แม่ เอ็งเมื่อยน้ำเอื้อยก็ได้
เอ็งก็บ่เข้าใจนะหมู่คือกันจักเป็นหยังมีแต่หายกับหายนี่
เออ
เออก็จะมาขายบังหอยทงละสิบบ่ฮะ
อืมเดี๋ยวกับป้านั่ง ทำไมนะ
ป้าทงเท่าไหร่ล่ะคะปลาดุก
ป้าท้องละเศร้า
หน่อไม้หลายขนาดเพิ่นว่า
เออ หน่อไม้หลายขนาดบ่ถามเบิ่งแน่เออเอาออมโอ
โอ้
้
ย
ยจะแม่นจะแม่นอยากซอยเด้
ตายแล้วบัดนี้
ป้ายังมีแต่ปลาดุกบ่ฮะ
อืมปลาดุกปลาขอนเลยนะ
เฮ้ยสู้กับพ่อสู้เท่าเฮ้ยห้อยใหญ่เฮ้ย
เออป้าถุงละสาอันนี้ก็ไล่เติมอยู่
เอาเฮ้ย
นี่สิเอาสองถุง
หาเฮ้ยตัวนี้
เอ็งเอาสองสิเอาก้อยกินปอกแล้วเลยทุกคนนี่สิซอยบัดนี้ปอกแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะเอื่อยล้างนี่เดี๋ยวเขาก็สิซอยก่อนโอ้ยเจ็บบัดหลังบ่แดงเพื่อสิแล้วแกทำหนึ่งเอาเลยเลยเนาะซอยมันกินได้อีดอกต้นแต่เค็มสิจิ้มมือบัดนี้
เดี๋ยวมันอยู่บ้านก็ปีนบ้านภาษาเนาะ
ใครแน่บ่
เอ้าว่าไกลอยู่
<laughs> เปิดเพลงกินเดียวหึม
เออบ่บ่ไม่ลงไม่ละก็ บ่เห็นบ่ว่ามันมา
วางตรงกลางอันนี้มันยาวตัดอยู่บ่มันยาว
บ่นักบ่ได้ตัด
เอาเบิด
เอาตัดแน่บ่ได้ตัด
เอาเบิดยาวเลยบ่ซอยอันนี้อันนี้บองอ่อนนี่อยู่ในนี้หน่อยหนึ่งมองนี่บองแก่มันเราก็สิซอยแต่ในปลายมันนี่แล้วก็ตัดเอานี่วิธีเฮ็ดหน่อไม้เผาหน่อไม้ซอยบางคนก็สิใส่เกลือเฮ็ดหน่อไม้เค็มแต่สำหรับเราบ่ใส่เราซอยแล้วเราก็สิไปนึ่งเลยนึ่งแล้วเราจั่งสิใส่ถุงผักให้มันเย็นเย็นส่ำหนึ่งแล้วเราก็ใส่ถุงคันใส่ตอนร้อนๆมันสิมันสิเน่าเพิ่นว่าเดะเข็มใหญ่มันก็ซอยยากใหญ่คันเข็มน้อยมันก็ซอยยากมันอยากหักมันอยากอ่านเข็มหั้นมันอยากหักนี่เด้ตัดออกบัดนี้แล้วก็ตัดข้างนี้อืมตัวนี้บอกมันนี่แล้วจมยากว่าฮะก็เลยงุ้มมาให้เราตามมาของไฟของประคองบ่บ่ของข่อยนี่แหละงุ้มมาให้เราบ่ <laughs> มันก็ดูเนี่ยบ่ดูนะมันก็ได้มันสูงอีหยังแหละงุ้มมอยมาให้กินนะไอ้น้อยก็คือยังไปบุญได้ยินเสียงอยู่
โอ้กินแขวกินข้าวแล้วหรอบ่
ไปบ่เนาะ
กินแขวกินข้าวเลย น่ะพอดี
ไอ้น่ากินแล้วโอ้ยมึงดิ
ท่านละเลเอาอยู่ ขนาดว่าซอยซอยกันสองคนได้นี่ อ่ะเริ่มบ่หลายดอก ซอยแล้วแล้วตัวเศษหน่อไม้ถุงพอดีสวดกระโตกเลยทุกคนนี่ นี่ เดี๋ยวสิเอาไปหนึ่งก่อนค่ะบ่สองสามสี่หัวดก็บ่มั่งนี่จังสิเบิดเดี๋ยววันหนึ่งเฮาก็สินึ่งสองเตานะสินึ่งอยู่เรือนเอื้อยแหน่เตาหนึ่งแล้วก็สิเฮือนสินึ่งอยู่เรือนสะออมเองเตาหนึ่งเฝ้าให้มันสุกไวเด้เพราะว่านี้มันก็ค่ำนึ่งก่อนทุกคน ว่าสินึ่งสองหวด หนึ่งหวดเดียวนี่แหละเอื้อยว่าเตาเดียวมันก็ได้หลายอันนั้นอยู่ ปิดฝาไว้เอามัน เกลือข้าวเทาโดก่อนถ้ากินข้าวเลยนะโด กินซ้ำสิกินอยู่ผู้เดียว เฒ่าฮานกำลังกูอยู่นะอะผมกินโลดอาจสิเผ็ดจังหน่อย
ไอ้น้อยว่าไง
ไปอ้ายเพิ่นนะ
โอ้พอดีไอ้นอกมาเนอกก็ได้ไปแหละไอ้นอกกัน
โอ้ เอาอีกจังหน่อยเอื้อยซิกเลยนี่ มันกำลังเหลือง ยังอีกหวดหนึ่ง โอ้ยพอแหละโอ้เหลืองเลยเหลืองไว้คือว่าเลยเหลืองเบิดเลย เหลืองอันแจ่ม เออมาเติมนี่ ไผเลยบอกเป็นหมูตั้งนะ
เฮ็ดเอง
เออ
หมอเลยว่าหมดแล้วมันอยากแม่ก็มาเฮ็ด มือได้สิไปเลย มันสิมานั่ง มันเย็นมันเหนียว
เออถุงของหมูใหญ่กว่าของเฮา พอดีสามนี้เนาะ พอดีแกงเธอเดียว ถุงของข่อยหาเนาะ ตักใส่ถุงไว้ปลายมันเย็นเลยจังมัดมันเย็นจำหนึ่ง บ่ดอดแห้งเวลาหามัดมันสิผิวแล้วมันก็สิเน่าบัดนี้ ถุงใหญ่แนวนี้ได้บ่หลายถุงบ่ได้ก็ เฮ็ดถุงแกงเทื่อเดียวเลย
ถุงลายเขาก็แจ้งเธอเดียวมันก็ซบแกงเธอเดียว
ถุงใหญ่เราก็แกงเทื่อเดียว
ถุงน้อยเขาก็ หลายถุงกัน
โอ้ยแสบมือเลยตัวเขียนปากค้อนมาซ้ำนี่
ถุงเอาซ้ำซ้ำเลยเครื่องถุงน้อย
เมื่อยแล้วเฮ็ดตัวนี้ จะสิได้เฮ็ดเป็นหย่อยก็เฮ็ดหยัง
ไม่เป็นไรเป็นไร
มันเน่าเฮ็ดเป็นหย่อยบ่พอต่อไปบ่ให้เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็น
ใส่ถุงแม่นถุงห่อยไว้พอ
สองสี่สิได้อยู่ประมาณหกถุงหัวตัวนี้ สอนทงนำเพราะอยากมันขิวแต่คนอื่นเฮ็ดเขาเฮ็ดเป็นเขาบ่สอน แต่ว่าเราสอน เผื่อไว้ กันดีกว่าแกะให้มันเน่าแล้วก็แกะได้บ่ได้บัดนี้
ตักถุงมันใส่ถุงอีกเลย
ตรงไหนตรงตัวนี้บ่
อืมมันหวาน
เออ มัดเลย เบิดพายผายนะคะเนาะ
อืม
อืม อืมได้หาถุงทุกคนหัวตัวนี้ถ้าอีกหัวหนึ่ง หัวที่สอง ตัก ตักใส่ถุง หัวตัวนี้แล้วเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย หัวสุดท้าย โอ้ยังหอนๆเลยดิทุกคน เพื่อสิแล้วโอ้ยเบิดมื้อเช้าค่ำอีหลี บ่ได้บ่ทนท่ามัดก่อนดอก มัดอันนี้นี่แหละ ขาดมัดสอง ขาดมัดสองสันมัดสองสันบ่ มาขี้ขาดมัดสองสันดิ มัดสันเดียวนี่นะบ่มัดดอกสองสัน ขาดมัดหลายเทื่อ หัวตัวนี้ได้ได้หาธงอีหลีหัวตัวนี้ เฮ็ดแล้วเลยทุกคนนี่หน่วยถุง สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดพอดีได้สิบเอ็ดถุง เนี่ยไปหามาได้สิบเอ็ดถุง มาเฮ็ดลายใส่แบบ ถุงหนึ่งแกงเทื่อหนึ่งเลยนะเราบ่ได้เฮ็ดถุงน้อยเฮ็ดถุงใหญ่ แต่ว่าเราบ่ทันมีเสือกฟางหอยมื้ออื่นจั่งสิหอย เราสิปะไว้แนวนี้แหละ มื้ออื่นจั่งหาเสือกฟางมาหอย